สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพิจารณาการโคจรโยกย้ายของดาวพระพุธนะคะซึ่งดาวพระพุธนั้นเป็นดาวที่ให้พลังงานกลางๆค่ะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาการสื่อสารการออกสื่อการพบปะการเข้าสังคมค่ะแล้วก็ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปฏิภาณไหวพริบด้วยนะคะเมื่อดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายราศีย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะและจะส่งผลในด้านใดคุณจะได้รับอิทธิพลอย่างไรเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ดาวพระพุธสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะคะถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2568 ดาวพระพุธได้ทำการโคจรโยกย้ายมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาแล้วก็จะสถิตอยู่ในเรือนปุตตะนี้ไปจนถึงวันที่ 16 มีนาคม ปี 2568 นะคะแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเรือนปุตตะยาวนานมากนักแต่ก็ถือว่าจะส่งแรงกระเพื่อมส่งอิทธิพลให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกเป็นอย่างมากเพราะการที่ดาวพระพุธมาอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยไม่ได้มาอยู่ดวงเดียวตามลำพังค่ะได้มาเจอกันกับดาวพระศุกร์เจอกันกับดาวพระราหูที่โคจรตั้งรับอยู่ในเรือนปุตตะก่อนหน้านี้อยู่แล้วดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวคู่ธาตุน้ำค่ะแต่ดาวพระพุธกับดาวพระราหูเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวคู่อริคู่ศัตรูไม่ถูกกันดังนั้นมันก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีมีเรื่องที่ต้องพึงระมัดระวังเกิดขึ้นแต่ในแง่มุมของดาวพระพุธเองเนี่ยเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะอันนี้ย่อมส่งผลบวกส่งผลดีต่อเจ้าชะตาเป็นอย่างมากเพราะดาวพระพุธเนี่ยหมายถึงปากค่ะหมายถึงการสื่อสารหมายถึงการเจรจาทุกรูปแบบหมายถึงความคิดด้วยนะคะเมื่อมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยจะส่งผลทำให้เจ้าชะตานั่นก็คือชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีการสื่อสารที่นำพาความสำเร็จมาสู่ตัวคุณเขาเรียกกันว่าวาจาพารวยหรือวาจานำพาโชคลาภมาสู่ตัวคุณนั่นเองนะคะดาวพระพุธเป็นดาวแห่งความคิดโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะซึ่งเป็นเรือนแห่งความคิดคุณจะมีไหวพริบปฏิภาณคุณจะมีการรู้จักเอาตัวรอดคือชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะหาทางออกได้เร็วเวลาที่เจอกับปัญหาหรือมีเรื่องราวติดขัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสามารถเอาตัวรอดในสถานการณ์อึดอัดสถานการณ์คับขันได้ดี การสื่อสารการพูดการเจรจารวมไปถึงการวางเนื้อวางตัวเนี่ยถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกรู้จักทำดีๆนะคะมีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตาคนที่เขามองเข้ามาคนที่เขาเห็นคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเกื้อกูลส่งเสริมสนับสนุนและ support ตัวคุณเป็นอย่างดีเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือมีเรื่องเดือดร้อนนะคะก็จะได้รับการช่วยเหลือหรือว่าได้รับการ support จากคนรอบข้างนั่นเองนะคะเป็นจังหวะที่คุณมีเสน่ห์ไม่เบาเลยนะยิ่งดาวพระพุธมาเจอกันกับดาวพระศุกร์ซึ่งในทางโหราศาสตร์ก็จะมีคำกลอนที่อธิบายความสัมพันธ์ของดาวทั้งสองดวงนี้ไว้ด้วยนะคะว่าพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามักมัวเมาเสพสมจนสมสารนะคะก็จะเป็นจังหวะที่เจ้าชะตาเนี่ยมีเสน่ห์มีความดึงดูดเพศตรงข้ามหรือมีความต้องการในเรื่องของกามในเรื่องของเพศมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าคุณเอาไปใช้ในทางที่เสียหายๆนะมันก็เป็นโทษมหันต์ให้กับคุณเช่นเดียวกันอย่างเช่นถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านนั้นมีคู่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ยในช่วงที่โคจรมาเจอกันอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่คุณไปทำแบบทีเล่นทีจริงอ่ะไปหยอกล้อกับใครบางคนทั้งที่คุณมีคู่อยู่แล้วแล้วทำให้คนคนนั้นเขาคิดจริงก็ได้ว่าคุณน่ะคิดอะไรกับเขาหรือเปล่าจนบางทีเขาอาจจะใจอ่อนคิดมายังตัวคุณก็ได้หรือเริ่มรู้สึกชอบคุณก็ได้ด้วยการกระทำการวางตัวหรือการพูดทีเล่นทีจริงของคุณมันอาจจะทำให้คนอื่นคิดแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นต้องดูแลในเรื่องของการกระทำของตัวเองหน่อยการแสดงออกของตัวเองก็ต้องดูให้ดีด้วยนะคะแต่ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกเอาคุณสมบัติของทั้งดาวพระพุธและดาวพระศุกร์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ไปใช้ในทางที่ถูกที่ควรนะถ้าเอาไปใช้ในด้านการทำงานมันจะเป็นจังหวะที่คุณมุ่งมั่นโฟกัสไปที่เรื่องของการทำงานได้อย่างดีเป็นช่วงที่จะมีเพศตรงข้ามเข้ามาสนับสนุน support ขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้รับการตอบรับกลับมาหรือมีโอกาสที่คุณจะได้รับความก้าวหน้าในแง่มุมของงานนะคะตั้งใจทำงานมีเกณฑ์ก้าวหน้า หรือว่าพยายามหยิบจับทำอะไรด้วยความรักด้วยความตั้งใจสิ่งนั้นก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมันเป็นอย่างนี้เลยนะสำหรับชาวพิจิกนะคะส่วนสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังดาวพระพุธโคจรมาเจอกันกับดาวพระราหูในเรือนปุตตะของดวงชะตาให้ระมัดระวังความผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของงานค่ะการคลาดเคลื่อนหรือว่าการถูกเลื่อนนัดเลื่อนงานงานที่คุณทำอยู่ปรากฏว่ามีคนถูกมีคนสั่งเบรกมีคนมาสั่งชะลอคุณถูกสั่งให้หยุดอะไรอย่างเงี้ยหรือการงานเอกสารที่คุณกำลังเตรียมอยู่มันมีเกณฑ์ผิดพลาดตกหล่นนะคะไฟล์ข้อมูลสูญหายเสียหายชำรุดเผลอไปกดลบเผลอไปกด delete ต่างๆนานาหรือไม่เช่นนั้นมันก็จะเป็นช่วงจังหวะที่มีคนได้เข้ามาล่วงรู้ความลับของชาวลัคนาราศีพิจิกก็เป็นไปได้อะไรก็ตามที่คุณต้องการปกปิดไว้อะนะคะต้องการปกปิดซ่อนเร้นไว้อะคุณก็มีโอกาสที่จะ มันมีโอกาสที่จะมีคนอื่นมาล่วงรู้หรือบางทีตัวคุณเนี่ยก็เผลอไปเล่าให้ฟัง มันมีเกณฑ์เป็นแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องส่วนตัวเรื่องภายในครอบครัวเรื่องคุณพ่อคุณแม่เรื่องญาติพี่น้องเครือข่ายของคุณประมาณนี้ค่ะก็ต้องพึงระมัดระวังให้ดีเรื่องไหนไม่ควรเล่าก็อย่าไปเล่าเรื่องไหนไม่ควรบอกก็อย่าไปบอกแล้วกันนะคะเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุของชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะประการต่อมาค่ะชาวพิจิกในระยะนี้มันอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นภายในครอบครัวซึ่งบางทีเนี่ยคุณไม่ได้ไปเผลอเล่าอะไรให้ใครฟังหรอกค่ะแต่มันเป็นเกณฑ์ที่ว่าคนในครอบครัวของคุณมีปัญหาทะเลาะกันเองมีเรื่องบาดหมางข้องใจซึ่งกันและกันมีเรื่องที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันประมาณนี้เลยเกิดประเด็นขึ้นมาหรือบางทีสมาชิกในครอบครัวมันเยอะนะคะหลายคนก็หลายความมากคนก็มากความตามที่เขาว่ากันนะคะมันเป็นจังหวะที่มีความอึดอัดในแง่มุมของครอบครัวเกิดขึ้นไม่น้อยนะคะก็ต้องพยายามประคับประคองและหาทางออกให้ดีนะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากเลยทีเดียวค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะสมัยก็มองว่าจังหวะที่ดาวพระพุธดาวแห่งปากดาวแห่งการสื่อสารดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดและความคิดมาโคจรสถิตอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยมันเป็นจุดส่งเสริมดีคุณจะมีความกระตือรือร้นมีความ active ได้เรียนรู้สิ่งใหม่เป็นช่วงที่คุณจะมีองค์ความรู้ใหม่ๆเข้ามาค่ะได้ริเริ่มได้ต่อยอดได้พัฒนางานของตัวคุณเองหรือบางทีเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยได้ทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำด้วยหรืออาจจะมีบุคคลใหม่ๆมีลูกน้องบริวารดีๆเก่งๆเข้ามาช่วยเหลืองานมี connection ใหม่ๆเกิดขึ้นจะมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาในชีวิตทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยนะคะมีการเรียนรู้ผู้คนมีเรื่องของการพูดคุยการเจรจาการแลกเปลี่ยนทัศนคติแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันซึ่งมันเป็นสภาวะที่ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะ flow ไปข้างหน้านะ มันเป็นช่วงที่คุณต้อง active ต้องรุกงานนะคะไม่ใช่มาตั้งรับนะเป็นการทำงานในเชิงรุกเนี่ยจะโดดเด่นมากสำหรับชาวพิจิกนะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้เงินฟลุกๆได้เงินจากช่องทางใหม่ๆหาอาชีพเสริมหารายได้เสริมได้ในระยะนี้ด้วยค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ